ค่ะ วันนี้จะเป็นการทำสาคูไส้โปรตีนเกษตรนะคะ สาคูไส้โปรตีนเกษตร เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีส่วนของตัวแป้งกับตัวไส้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ แช่สาคูเลยนะคะ เดี๋ยวสาคูค่ะเขาจะดูดน้ำ ดูดน้ำจนอิ่มตัวค่ะนะคะ แล้วเราก็ถึงจะมานวดนะคะ เพื่อห่อไส้ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมไส้ ส่วนผสมไส้อะค่ะ เราจะใช้ส่วนผสมโปรตีนเกษตรอันนี้แทนเนื้อสัตว์ ก่อนที่เราจะนำมาทำไส้อะค่ะ เราจะต้องทำโปรตีนเกษตรแห้งตัวนี้ โดยการต้มหรือแช่น้ำนะคะ ให้ดูดน้ำจนพองอะค่ะ นะคะ เสร็จแล้ว พอดูดน้ำจนพองแล้วนะคะ โปรตีนเนี่ย เราก็จะบีบน้ำออกนะคะ แล้วนำมาปั่นแห้งนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ที่ปั่นแล้วค่ะ ส่วนผสมอื่นๆ เช่น น้ำมันสำหรับผัดนะคะ หอมแดงสับนะคะ ไชโป๊สับนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ เกลือพริกไทย แล้วก็จะมีถั่วลิสง ทีนี้เราจะมาเริ่มต้นด้วยการผัดไส้นะคะ ใช้น้ำมันพืชนะคะ เจียวหอมแดงนะคะ ให้มีกลิ่นหอม พอเราผัดหอมแดงกับน้ำมันแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยเราก็จะใส่โปรตีนลงไปนะคะ โปรตีนที่เราแช่น้ำแล้วสับแล้วนะคะ นะคะ ทีนี้เราก็จะทยอยใส่ส่วนผสมที่เหลือนะคะลงไปค่ะ อันนี้ก็จะตามด้วยพริกไทยนะคะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยถั่วลิสงนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อ ส่วนผสมไส้สาคูนะคะ ที่เราผัดจนเกือบจะได้ที่แล้วนะคะ จากที่เมื่อกี้เราทยอยใส่วัตถุดิบต่างๆลงไปนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างใส่ครบแล้วนะคะ แล้วก็ผัดเกือบจะได้ที่แล้วนะคะ ก็คือจะมีลักษณะแห้งแบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะสามารถปั้นได้นะคะ เพราะว่าถ้าแฉะเกินไปนะคะ เราไม่สามารถจะปั้นเป็นไส้ได้ ค่ะ ทีนี้เราจะมา เอ่อ ปั้นสาคูที่เราผัดเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้ก็คือเย็นแล้วนะคะ เราก็จะ เอ่อ ใช้มือนะคะ ปั้นนะคะ แล้วก็สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ อ่า ก่อนอื่นเราก็ อ่า อาจจะต้องนวด นวดเบาๆค่ะ เพื่อให้ ตัวไส้อะค่ะ เขา เขาเกาะกันเนาะ นวดนิดนึงเพื่อจะได้ปั้นง่ายขึ้นนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะหยิบไส้สาคูขึ้นมานะคะ กะว่าประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสักหนึ่งเซนถึงสองเซนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ พอได้มาแล้วเราก็จะมาปั้นนะคะ ปั้นเป็นก้อนกลม นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะมาวางไว้นะคะ อันนี้เราปั้นเพื่อรอที่จะห่อ ห่อตัวแป้งสาคูนะคะ อ่า เราก็คลึงนะคะ คลึงให้กลมนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ อันนี้คือสาคูที่ตอนแรกที่เราผสมน้ำไปแล้วนะคะ เราก็จะมานวดเบาๆค่ะ ให้เข้ากันนะคะ นวดเบาๆให้เข้ากัน นะคะ เพื่อที่จะมาปั้นนะคะ แล้วก็ใส่ไส้นะคะ พอนวดได้ประมาณนี้แล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะนะคะ หยิบแป้งขึ้นมากะพอประมาณว่าให้ไส้อะ เล็กกว่าแป้งเล็กน้อยนะคะ นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาไส้ที่เรากวนเมื่อกี้ค่ะห่อ นะคะ อ่า อย่างนี้เราจะห่อแล้วก็ พอห่อเสร็จอะค่ะ เราก็ใช้มือคลึงอีกทีให้กลม นะคะ มันก็จะได้ลูกประมาณนี้ หลังจากที่เราปั้นสาคูนะคะ เราห่อห่อสาคูเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมานึ่งนะคะ การนึ่งก็คือเราจะเตรียมลังถึงสำหรับนึ่งนะคะ ปูด้วยใบตองนะคะ ใบตองนี้เราก็จะฉีกหยาบๆให้มันมี คล้ายๆไอน้ำสามารถผ่านขึ้นมาได้นะคะ แล้วใบตองเนี่ยเราจะใช้ น้ำมันนะคะ ทาบางๆลงไปนะคะ น้ำมันทาบางๆลงไป เมื่อทาน้ำมันแล้วนะคะ เราจะวางเรียงลงไปนะคะ เราก็จะวางเว้นระยะห่างพอประมาณนะคะ แล้วก็นึ่งในน้ำเดือดอะค่ะ นึ่งจนสุก ก็จะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า นาทีนะ ทีนี้หลังจากที่เรานึ่งนะคะ สาคูไส้โปรตีนเกษตรนะคะ จะได้หน้าตา เอ่อเป็นแป้งสาคูใสๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอ่อพรมน้ำมันนิดนึงนะคะ อันนี้พรมเพื่อให้เวลาที่เรา แซะออกจากลังถึงอะค่ะ ก็จะแซะง่ายขึ้นนะคะ จัดใส่จานแล้วก็โรยด้วยกระเทียมเจียวนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รับประทานเจ นะคะ ได้นะเจทานได้มังสวิรัติทานได้ นะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่บริโภคเนื้อสัตว์นะคะ ก็หันมาใช้โปรตีนเกษตรแทน